สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Denzel วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับ Obsidian Howler G เก้าสิบเก้า สมาร์ทโฟนที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในตอนนี้ ด้วยความแรงของสเปคและราคาที่จับต้องได้ มาดูกันครับว่าทำไมมือถือรุ่นนี้ถึงเป็นที่พูดถึงกันอย่างกว้างขวางในกลุ่มเกมเมอร์และผู้ใช้งานทั่วไป Obsidian Howler G เก้าสิบเก้า มาพร้อมกับชิปประมวลผลสุดแรง MediaTek HelioG เก้าสิบเก้า ซึ่งใช้สถาปัตยกรรมระดับ หก นาโนเมตร ช่วยให้การประมวลผลรวดเร็วและประหยัดพลังงานมากขึ้น ซี พี ยู ประกอบไปด้วย Cortex เอ เจ็ดสิบหก จำนวน สอง คอสำหรับงานหนักและ Cortex เอ ห้าสิบห้า อีก หก คอสำหรับงานทั่วไปหรือเบื้องหลัง ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ตอบโจทย์ทั้งการเล่นเกม การดูวิดีโอ และใช้งานแอปทั่วไปอย่างลื่นไหล ในส่วนของกราฟิกมาพร้อม จี พี ยู Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี สอง ซึ่งถือว่าแรงพอตัวสำหรับการเล่นเกมในระดับกลางถึงสูง ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี พี ยู บี จี Mobile หรือแม้แต่ Genshin Impact สามารถปรับกราฟิกกลางถึงสูงแอร์ละเล่นได้อย่างลื่นไหล เฟรมเรทคงที่ไม่กระตุกไม่หน่วงและยังจัดการความร้อนได้ดีอีกด้วย ถ้าพูดถึงการทดสอบประสิทธิภาพผ่านแอป AnTuTu Benchmark สามารถทำคะแนนได้ประมาณ สามแสนแปดหมื่น ถึง สี่แสน คะแนน ซึ่งถือว่าสูงมากในกลุ่มสมาร์ทโฟนระดับกลาง การเปิดแอปต่างๆ รวดเร็ว ไม่มีสะดุดการสลับแอประหว่างใช้งานก็ทำได้ไหลลื่นอย่างดีเยี่ยม จอแสดงผลของ Obsidian Howler G เก้าสิบเก้า เป็นหน้าจอแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดหก นิ้วความละเอียด Full เอช ดี บวกพร้อม Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ตอบสนองการสัมผัสได้อย่างแม่นยำ การเลื่อนหน้าจอหรือเล่นเกมที่ต้องการความไวของภาพ ทำได้อย่างยอดเยี่ยมภาพคมชัดสีสันสดใสดูหนังหรือเล่นเกมก็เต็มอรรถรส ในเรื่องของกล้อง Obsidian Howler G เก้าสิบเก้า ก็ไม่แพ้ใครกล้องหลักความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลเซนเซอร์ขนาดใหญ่ช่วยให้ถ่ายภาพได้คมชัด รายละเอียดครบแม้ในสภาวะแสงน้อย ส่วนกล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซลมาพร้อม เอ ไอ Beauty ปรับแต่งใบหน้าให้อัตโนมัติเซลฟี่สวยถูกใจแน่นอนรวมถึงรองรับการถ่ายวิดีโอระดับ สอง เค ที่เฟรมเรท สามสิบ เอฟ พี เอส ภาพคมชัดลื่นไหล เรื่องของเสียงก็ทำได้ดีลำโพงคู่สเตอริโอเสียงดังฟังชัดรองรับระบบเสียง Hi-Res Audio และ Dolby Atmos ทำให้การฟังเพลงดูหนังหรือเล่นเกมเสียงสมจริงยิ่งขึ้นไปอีกขั้นถ้าใครชอบดู Netflix หรือ YouTube บอกเลยว่าฟินมาก ด้านแบตเตอรี่มาพร้อมความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับชาร์จไว สามสิบสาม ดับเบิลยู ใช้เวลาชาร์จจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบ นาทีใช้งานทั่วไปเล่นโซเชียลเล่นเกมสตรีมหนังอยู่ได้สบายๆตลอดทั้งวัน ถ้าใช้งานเบาๆอย่างดู YouTube หรือเล่น Facebook สามารถใช้งานได้ถึง สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงเลยทีเดียว Obsidian Howler G เก้าสิบเก้า ยังรองรับการเชื่อมต่อที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi ห้า Bluetooth ห้าจุดสอง และ เอ็น เอฟ ซี ใช้จ่ายแบบไร้สัมผัส ก็ทำได้รองรับ สี่จี แอล ที อี แบบ Dual SIM พร้อมเทคโนโลยี VoLTE ให้เสียงในการโทรคมชัดไม่มีdelay ไม่หลุดง่ายถึงแม้จะยังไม่รองรับ ห้าจี แต่ก็ทดแทนด้วยความเสถียรของสัญญาณ สี่จี ที่รวดเร็วไม่แพ้กัน ระบบปฏิบัติการที่มาพร้อมเครื่องเป็น Android สิบสาม ครอบทับด้วย ยู ไอ ที่ลื่นไหลไม่มีโฆษณากวนใจการอัปเดตความปลอดภัยยังรองรับต่อเนื่องอย่างน้อย สอง ปีฟีเจอร์เสริมอย่าง Game Mode ที่ช่วยเร่งประสิทธิภาพระหว่างเล่นเกมก็มีให้ใช้งาน ดีไซน์ตัวเครื่อง Obsidian Howler G เก้าสิบเก้า ออกแบบได้ทันสมัยมีความโฉบเฉี่ยวฝาหลังเป็นกระจกเคลือบเงา มีการเล่นลวดลายแสงสะท้อนเมื่อกระทบแสง วัสดุแข็งแรงจับถนัดมือมีให้เลือกทั้งหมด สาม สี คือดำ Obsidian Black เทา Storm Grey และฟ้า Glacier Blue น้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กรัมไม่หนักจนเกินไป ถือใช้งานได้ทั้งวันสบายวันสบาย ถ้ามองในแง่ของความคุ้มค่าราคาของ Obsidian Howler G เก้าสิบเก้า ในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ถึง แปดพันห้าร้อย บาทแล้วแต่ร้านและโปรโมชั่นที่เลือกซื้อ เมื่อเทียบกับสเปคที่ได้ถือว่าคุ้มค่าเกินราคาได้จอจานออ่าง หนึ่งสองศูนย์ เฮิรตซ์ กล้อง หนึ่งศูนย์แปด เอ็ม พี แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ชั่วโมง ชิป Helio G เก้าสิบเก้า เล่นเกมลื่นถ่ายรูปสวยใช้งานทั่วไปก็สบาย ข้อเสียเล็กๆที่เจอคือไม่มี ห้าจี อาจจะไม่ตอบโจทย์คนที่ต้องการความเร็วระดับสูงสุดในการใช้งานอินเทอร์เน็ต แต่ในความเป็นจริงสำหรับการใช้งานทั่วไปอย่างดูคลิป เล่นโซเชียล หรือเล่นเกม สี่จี ก็เพียงพอและเสถียรมากแล้ว อีกจุดหนึ่งคือไม่กันน้ำกันฝุ่นในระดับ ไอ พี แต่ก็ถือว่าเข้าใจได้ในช่วงราคานี้ โดยรวมแล้ว Obsidian Howler G เก้าสิบเก้า เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนราคาประหยัด แต่ให้ประสิทธิภาพสูงเล่นเกมลื่นกล้องชัดแบตอึดดีไซน์สวยทัชลื่นไม่มีปัญหาการใช้งานในชีวิตประจำวัน เป็นมือถือที่ตอบโจทย์ได้ครบแทบทุกด้านในงบไม่ถึงหมื่น ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่อง Denzel ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับมือถือรุ่นนี้หรือรุ่นอื่นๆ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ